ภาวะจิตให้เจ้าค่ะ ขอความเมตตาเจ้าค่ะ หงษ์หยกเจ้าค่ะ
เออนั่นแหละถูกแล้วต้องพูดชื่อเนี่ย นะหงษ์หยกเนี่ย ก็ มั่นใจเนี่ยว่า มั่นใจว่าทุกอย่าง มัน มันเป็นไปได้หมด สิ่งที่เราคิดปรารถนา เพียงแต่ว่าเราจะต้องมี ทิศทางหรือว่า เข็มทิศอ่ะ ที่มาสเตอร์บอกไว้นะ การเขียน รูปแบบกระบวนการเข็มทิศของเราอ่ะว่าเราจะไปทิศทางทางไหน ทิศทางหรือว่าเราจะไป อ่า จะไปจันทบุรีนะ ก็เขียน แผนที่ไปว่ามันจะต้องไปยังไงจะไปเติมน้ำมันปั๊มไหน ถ้าไม่มีตังเติมน้ำมันจะจะทำยังไง ถ้าปั๊มนั้น รู้จักใครหรือยังไงหรือมีสนับสนุนมาจาก องค์กรไหนเป็นยังไง แผนที่เขียนง่ายๆ ไม่ต้องเขียนละเอียด แผนที่จะเขียนละเอียดขนาดไหนก็แล้วแต่นะมี ยังไงยังไงมันก็ต้องไปสุขุมวิทอยู่ดี เขาเรียกถนนสุขุมวิทเนาะถนนเส้นไปจันทบุรี กรุงเทพจันทร์ นะ ถึงแม้แต่ เขียนถนนที่เป็นตรงๆไปเลย ไม่ต้อง สุขุมวิทตรงนี้ อ่าเป็น เนินสูงแถวๆนี้เขาเรียก ท่าใหม่แถวๆนี้เขาเรียกอะไร ท่าใหม่แล้วก็ยังมีหนองบัวท่าใหม่ยังมี อะไรเยอะแยะมากมายใช่ไหม คือ คือไม่ต้องเขียนแผนที่ละเอียด เขียนแผนที่หยาบๆเขียนแผนที่หยาบๆเขียนไว้ เขียนไว้ในในตัวของเราเลยในในตัวในใจเราเรา แล้วก็ แล้วให้มันกลั่นออกมาบนกระดาษเนี่ยกระดาษที่เปรียบเสมือนเป็นเป็นเป็นความว่างอะนะ กระดาษเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นความว่าง แล้วเราก็เขียน อะไรลงไปลงไปเขียนลงไป ไอ้ความ ที่เรา สิ่งที่ทิศทางของเราที่เราต้องการจะเป็นต้องการที่ ที่ปรารถนาเนี่ยเขียนไป แล้วก็ เขียนกระบวนการของมันไปนั่นแหละ แผนที่ยาแผนที่ละเอียดละเอียดขนาดไหนก็แล้วแต่มันก็มันก็มันก็ไปถึงถึงเหมือนกันแหละ นะแค่เวลาเปิดแผนที่เห็นไหม พอเราเปิด Google เงี้ย โอ้โห มันจะเขียนว่าเราผ่านปั๊มนู้นปั๊มนี้มากมายผ่านโรงพยาบาลนี้ผ่าน อะไรซอยนี้ซอยนี้อะไรเยอะแยะมากมายใช่ไหมแต่เราไม่ได้สนใจหรอก เราก็สนใจทางที่มันที่เราจะไปแต่มันก็ตรงตรง ที่มันขึ้นตัวเวลาเราเปิด เขาเรียกอะไรนะ Google แผนที่เนี่ย แต่แผนที่มันมียิบยับเลยนะ เราไม่ได้สนใจเราสนใจทิศทางที่จะไปสู่เป้าหมายเป้าหมายของเราที่มัน ที่มัน เต็มพิกัดเป้าเป้าหมายที่เต็มพิกัด เขียนด้วยกระดาษที่ว่างๆเขียนด้วยความว่างให้ทุกสิ่งอย่างมันบังเกิดขึ้นมาจากความว่างๆนั่นแหละ ว่างจากความคิดปรุงแต่งทั้งหลายก็ได้ ว่างๆใจว่างๆไม่โอนเอียงไม่เอียง คือ ใจเป็นกลาง เขียนด้วยใจที่เป็นกลางใจที่กระดาษว่างๆเห็นไหมเราเขียนแต่ละตัวมันก็จะโผล่มาจากกระดาษ กระดาษเปรียบเสมือนเป็นสุญญตาความว่าง ตัวหนังสือที่เราเขียนขึ้นมา เราต้องการที่สมมุติว่าหงหยกต้องการที่จะ เปิดเป็นสถาน อ่าอะไรอะ เฮล
นวดเจ้าค่ะ
เฮลแลนด์อ่าเป็น Health Land สมมุติ เออ จะเปิดตรงไหน แล้วมีสถานที่หรือยังทุนทำเลเวลา เนี่ยมันเป็นยังไงใช่ไหม นี่แหละทุนทำเลเวลา เออเรามีเวลาขนาดไหนถ้าเราไม่อยากจะ เราไม่อยากที่เออเราอยากจะท่องเที่ยวไป เราก็ต้องมีทุนเยอะมีทำเลแล้วก็มีคนเข้าไปทำงานแล้ว การบริหารจัดการเราจะทำยังไง เขียนคร่าวๆแล้วก็เตรียมตัว ไปแค่นั้น นะเนี่ยแหละสภาวะ ของของหงหยกนะ
เจ้าค่ะ
มีอะไรไหม
ขอกัน ขอบพระคุณเจ้าค่ะไม่มีไม่รู้จะถามอะไรแล้วเจ้าค่ะ ขอบพระคุณเจ้าค่ะ กับขอบคุณความเมตตาของ พ่อครูเป็นอย่างสูงเจ้าค่ะกราบขอบพระคุณความเมตตาของแม่ครูเป็นอย่างสูงเจ้าค่ะลูกจะนำน้อมนำไปทำปฏิบัติค่ะ
ดีงามเนาะได้หลายคน